ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่ก็จะมาแจกโค้ดแบบฟรีๆนะครับเป็นทางด้านของโค้ดหัวบาวันนะครับเนาะก็คือแบบว่าหลายๆคนอยากได้นะครับเนาะแต่สัปดาห์นี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าไม่ได้แจกโค้ดหัวบาวันนะครับก็คือมาแจกโค้ดหัวขาวนะครับเนาะเพราะว่าหลายคนอยากได้นะครับเนาะสัปดาห์นี้ไม่มีละกันนะครับสำหรับโค้ดหัวบาวันนะครับเพราะว่าหัวขาวคนก็ขอมาเยอะเหมือนกันนะครับเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จัดหนักจัดเต็มให้เลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้โค้ดมานานนะครับเนาะถ้าอยากได้โค้ดมานานนะครับเนาะก็อย่าพลาดคลิปนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมหรือว่าโค้ดต่างๆนะครับเนาะจะมีในคลิปนี้เลยนะครับแล้วพี่จะมาอัปเดตกิจกรรมตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับเนาะและคลิปนี้จะมีการแจกโค้ดแน่นอน 100% นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับเนาะโค้ดจะขึ้นในคลิปส่วนขึ้นตรงไหนอะไรยังไงพี่จะไม่บอกละกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าถ้าอยากได้นะครับเนาะก็ต้องเตรียมตัวหน่อยละกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์1แชร์ละกันนะครับเนาะและดูในคลิปนะครับเพราะว่าโค้ดจะขึ้นในคลิปนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่ามีการแจกโค้ดและจะมารีวิวกิจกรรมตัวใหม่ที่แบบว่าจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตู้ Lucky Royale ตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ Lucky Royale ตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าสุดโคตรเท่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เท่ประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละชุดนะครับเนาะก็เท่สุดๆกันไปเลยนะครับมีชุดเยอะแยะมากมายนะครับเนาะให้เราแบบว่าสะสมนะครับเนาะเพื่อรับนะครับหรือว่าเป็นการสุ่มเหรียญ Lucky Royale เนี่ยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มไปเลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนทุกหูพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามี ice wall ถาวรมีชุดถาวรมีทางถาวรนะครับเนาะแล้วก็ มีสเก็ตบอร์ดถาวรด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าเล่นมากๆนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของกิจกรรมตัวนี้อีกนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมโคตรน่าเล่นนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ M60 ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็น M60 ประมาณนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับเนาะมีทางด้านของ MP40 ด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะมีทางด้านของ skin ปืนสกาตัวนี้ด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าสุดจัดกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะเป็นทางด้านของ skin ปืนนะครับเนาะก็คือ M60 นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ MP40 นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะสำหรับ MP40 นะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับจะมีอัปเดตเข้ามาแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสุดจัดแน่นอน 100% นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะน่าสนุกนะครับเนาะและสุดจริงๆนะครับทุกคน และพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะและพี่อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่ากิจกรรมนะครับเนาะก็เรียกได้ว่ามีเยอะแยะมากมายนะครับสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็คือเป็นทางด้านของ Ice Wall นะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาแจกให้แบบฟรีนะครับก็เป็น Ice Wall งูขาวประมาณนี้นะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลย ก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคนและมาถึงเวลาแล้วนะครับเนาะที่แบบว่าพี่จะทำการแจกโค้ดแบบฟรีๆนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดแบบฟรีๆนะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโค้ดนะครับเนาะก็คือไม่ยากเลยนะครับเนาะสำหรับเรื่องโค้ดนะครับทุกคนอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าใครเร็วใครได้แล้วกันนะครับขออธิบายตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องโค้ดนะครับเนาะก็คือหนึ่งเลยนะครับเนาะจะแบบนี้นะครับสำหรับเรื่องโค้ดก็คือใครเร็วใครได้นะครับเนาะโค้ดไหนใส่เร็วหรือว่าโค้ดไหนใส่คนแรกก็รับไปเลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่า ง่ายๆกันไปเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของการใส่โค้ดนะครับเนาะถ้าคนไหนใส่ไม่เป็นสามารถเข้าไปใน Google พิมพ์คำว่าใส่โค้ด Free Fire มันจะเป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันจะให้ล็อกอินอะไรนิดนึงนะครับเกี่ยวกับ Facebook หรือว่า Google นะครับเนาะอันนี้ทุกคนสามารถล็อกอินผ่าน Google หรือว่า Facebook ได้นะครับเนาะขึ้นอยู่กับ ID เกมของทุกคนนะครับทุกคนมาเดี๋ยวพี่ขึ้นโค้ดไปให้ตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคน นี่เลยนะครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่ก็ขึ้นโค้ดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะอยากได้โค้ดนะครับพี่ก็ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับทุกคนก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะตอนนี้ก็ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเรื่องโค้ดนะครับเนาะก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มให้แน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะวันนี้นะครับเนาะก็มาแจกโค้ดให้มารีวิวกิจกรรมสายฟรีด้วยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนชอบนะครับเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับส่วนพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับเนาะถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะและไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้มีการแจกเพชรแน่นอนอยากได้เพชรเข้ามาเอาในวันพรุ่งนี้ได้เลยนะครับเนาะก็ต้องฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆจากพี่นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะและอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะวันพรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนสำหรับเรื่องเพชรถ้าคนไหนอยากได้เพชรวันพรุ่งนี้มีนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย